สวัสดีครับผม Fc ศุภเดชนะครับ วันนี้เรามาใส่ล้อแม็กกันนะครับ จัดรถคุณลูกค้าสวยๆเท่ๆนะครับ มาถึงก็ใส่ล้อแม็กประกอบเข้ากับยางโดยช่างผู้ชำนาญงานหล่อๆนะครับ ใส่ยางเสร็จแล้วเราก็จะไปตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับ หมุนติ้วๆเลยนะครับ ได้ค่าแล้วเราก็เตรียมนำไปใส่ประกอบรถ อันนี้ใส่อะแดปเตอร์ด้วยนะครับ หนึ่งจุดสอง นิ้วนะครับ โอเคช่างมาแล้วเอาล้อมาแล้ว นี่ออสเองนะครับพ่นสีกันสนิมให้ลูกค้าซะหน่อยหล่อเลย เสร็จแล้วก็อัดน็อตนะครับ ประกอบล้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เตรียมเอารถลงแล้วจ้า เป็นไงครับ ค่อยๆยุบยุบยุบโอ้โห ทรงสวยงาม โดนใจวัยรุ่นนะครับ บอกได้เลยลูกค้าจัดมายังไงออสก็ตามคำขอคุณลูกค้าเลยนะครับ เอาเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาต่อด้วยฝากระโปรงของน้ากมลกันนะครับ เสร็จแล้วมาฟังเสียงท่อหล่อๆกันดีกว่า ไปฟังเสียงท่อ